บอกพี่เอว่า
อ่ะพักเที่ยงนะ นี่ครับผม พักเที่ยงกันชิวๆสไตล์PP ในครัวสวยๆเรา แล้วนี่อะไรครับเนี่ย กิน
เขากินข้าวบ่ายไม่กินข้าวเที่ยง
ทั้งวันเลยนะครับ แล้วนี่ก็ อีกสามพระหน่อเรานะฮะ
ทำไมถ้าพี่ตกไปเดี๋ยวแม่ง
ช่วงพักเที่ยงชิวๆพักผ่อน ทำไมครับ
ดู นี่ดูมือหมายถึงว่ามือเป็นแผล
ปรับพรุ่งนี้มาเร็วหน่อยทำแบบเนี้ย พรุ่งนี้เข้างานเร็วนิดนึง นี่ครับหัวหน้างานของเรานี่นิว ชิวๆนะบรรยากาศสบายๆ พักเที่ยงนะครับก็ มาแทงกันตอนแรกก็สบายๆครับพอเริ่มโดนตบบ่อยๆก็ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยสบายแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นไรเตรียมเบิกตังค์ละ
อะไรนะ
เบิกตังค์
โอ้โหมือไม้สั่นเลย บอกเบิกตังค์นี่มือสั่นถือกล้องไม่ไหวเลย มือสั่นเลยไปดีกว่า นี่ครับโอ้โหลืมไปแล้วน้องหลายคนนะครับสมาชิกใหม่เรา ทาง FC หน่อย เฮ้ย
นี่เหลืออะไร
ทำไมตรงนี้กันน่ะตรงนี้ต้องตบสู้แล้วไปกันทำไมอ่ะ
ให้น้องมันลบของพี่มันไม่มีคนลบตามน้องมัน
เอ็ก
ครับผมว่าไงพี่
ไป ดูคนมุดโต๊ะดีกว่า
มีด้วยเหรอพี่คนมุดโต๊ะ
นี่ไง
คนอะไรจะมานั่งบนโต๊ะพี่
เอาเรียบร้อยเลยครับ
อ้าว
ทีมงานหน้าหวาน
เกมเหรอ ล่าสุด
ไอ้ตูน
ทำของตกไว้
ไปโดนได้ไงอ่ะ
เอาของตกไว้ทำกุญแจตกไว้ เฮียเจอมือใหญ่แล้วอ่ะ
โอ้โหแน่นอนจริงอ่ะ
หลอกแดกทีละแต้มสองแต้มแต้มสองแต้ม
ลูกผู้ชายตัวจริง ขยันจัด ไปทำงานกัน